หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียให้กับพม่าในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ สิ้นสุดราชธานีที่ปกครองยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแล้วนั้น ก่อนการเสียกรุง สาม เดือน ราวๆต้นเดือนมกราคม สองพันสามร้อยสิบ พระยาตาก ขณะนั้นมีตำแหน่งพระยาวชิรปราการ เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาคงต้องเสียทีแก่พม่าแน่แล้ว จึงได้รวบรวมไพร่พลชาวกรุงศรีอยุธยาและชาวจีนกว่า ห้าร้อย นาย
โดยมีขุนศึกผู้ติดตามอย่างพระเชียงเงิน เจ้าเมืองเชียงเงินใกล้เมืองตาก หลวงพิชัยอาสา หรือนายทองดีฟันขาว หลวงพรหมเสนา หลวงราชเสนหา หลวงพิพิธวาที ขุนอภัยภักดี และนักองค์โนน เชื้อพระวงศ์ละแวกที่ลี้ภัยมาอยู่กรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ปลายรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ยกกองกำลังออกจากค่ายวัดพิชัย และตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าไปทางทิศตะวันออก กองกำลังของพระยาตากได้ปะทะกับฝ่ายพม่าหนึ่งครั้ง สามารถฝ่าไปได้ แล้วเดินทัพต่อไปถึงบ้านสามบัณฑิต ด้านตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา ในคืนนั้นเองหลังเที่ยงคืนได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในกรุงศรีอยุธยา แสงเพลิงสว่างโชติช่วงจนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งตลอดทางชาวบ้านได้ส่งข้าวเม่า ธนูให้ใช้เป็นเสบียงและอาวุธกับกองกำลังด้วย กระทั่งวันที่ สี่ มกราคม กองทัพพม่าตามมาทัน และพยายามจะจับพระยาตากที่บ้านโพสังหาร ห่างจากกรุงศรีอยุธยาไปทางทิศตะวันออกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร พระยาตากได้นำกองกำลังเข้าต่อสู้ และสามารถเอาชนะกองทัพพม่าได้สำเร็จ การนี้ได้เกิดวีรกรรมของนางโพชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งนำชาวบ้านอาสาสู้รบกับพม่า เพื่อช่วยพระยาตากจนถึงแก่ชีวิตในสนามรบ โดยต่อมาบริเวณนี้จึงเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านโพสาวหาร เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของนางโพนั่นเอง ทหารพม่ายังคงรวบรวมกำลังไล่ติดตามกองกำลังของพระยาตากมาถึงบ้านพรานนก พระยาตากพร้อมขุนศึกอีกสี่นาย ได้ทำการรบบนหลังม้ากับพม่าที่มีทหารม้า สามสิบ ม้า ทหารราบเดินเท้าอีก สองร้อย นาย แต่ด้วยฝีมือการรบที่ห้าวหาญและการวางแผนอย่างดี จึงสามารถรบเอาชนะทหารพม่าที่มีมากกว่าได้อย่างเด็ดขาด ในปัจจุบันจึงมีการกำหนดให้วันที่ สี่ มกราคมของทุกปี เป็นวันทหารม้าอีกด้วย ต่อมาพระยาตากได้พบกับขุนชำนาญไพรสนนายกองช้าง ซึ่งได้มอบช้างหกเชือกให้กับพระยาตาก และนำทางไปยังบ้านดง ปัจจุบันคือพื้นที่จังหวัดนครนายก ที่บ้านดงนี้เอง กองกำลังของพระยาตากเผชิญกับการต่อต้านครั้งแรกจากผู้นำท้องถิ่นที่ไม่ยอมจำนน ขุนหมื่นทนายบ้านดงได้รวบรวมชาวบ้านตั้งค่ายทหารไว้ประมาณ หนึ่งพัน คน พระยาตากจึงนำกำลังที่ด้อยกว่าเข้าโจมตีค่ายบ้านดง ในวันพุธที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันสามร้อยสิบ และได้รับชัยชนะทำให้ได้อาวุธปืน ช้าง ม้า ผู้คน และเสบียงอาหารจำนวนมาก จากนั้นกองกำลังพระยาตากได้เดินทัพเคลื่อนพลต่อไปถึงเมืองปราจีนบุรี แล้วตั้งค่ายพักทัพอยู่บ้านบางคาง ปัจจุบันคือวัดบางคาง โดยพระยาตากได้รับชาวบ้านอาสาเข้าร่วมกองกำลังด้วยจำนวนมากในที่แห่งนี้ ถึงวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ จึงได้ยกทัพข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีที่ด่านกบแจะ ไปตั้งพักที่ชายดงศรีมหาโพธิ์ข้างฟากตะวันออก ในช่วงนี้เอง พระยาตากได้เห็นว่าพระเชียง